สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก by G2 นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บ้านลาวต้นจันค่ะ ตำบลลาวต้นจัน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็วันนี้อยากจะนำเสนอนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ที่เกือบที่จะสร้างเสร็จอยู่แล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าต้องยกเลิกไปซะก่อนนะคะ ซึ่ง ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ถมเกือบทั้งแปลงเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ หน้ากว้างติดถนนถึง 310 เมตรด้วยกันนะคะ สำหรับแปลงนี้เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ 2 ไร่ 2 งานกับ 9 ตารางวาค่ะ ขายเพียง 1,200,000 บาทนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ ถนนหมายเลข 1113 นะคะ เส้นเมืองเก่าสุโขทัย แล้วก็เมืองเก่าศรีสัชนาลัยค่ะ หน้ากว้างติดถนนเส้นนี้นะคะ ถึง 310 เมตรค่ะ ด้านขวานะคะที่ติดกับท้องนา กว้าง 35 เมตรค่ะ ก็สำหรับแปลงนี้นะคะ ถมเกือบเต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็มีบ้านอีกหนึ่งหลังค่ะ เอกสารเป็นโฉนดนส4ครุฑแดงนะคะ เลขที่ 34980 ค่ะ เหมาะนะคะสำหรับการที่จะทำธุรกิจ เปิดปั๊มน้ำมัน หรือว่าร้านขายของฝากนะคะ เป็นจุดพักรถได้ ก็ห่างจากแยกดอนโกนะคะ เป็นตลาด ค้าวัวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุโขทัยค่ะ ห่างเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ไกลกันแถวบริเวณนี้ทำโรงแรมด้วยค่ะ ซึ่งแปลงนี้ก็สามารถที่จะทำโรงแรมได้ แล้วก็มีการปรับถมพื้นที่สูงกว่าระดับข้างเคียงนะคะ ถึงเกือบ3 เมตรด้วยกันค่ะ และยังมีบ้านให้อีกหนึ่งหลังนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จค่ะ ซึ่งมีการก่อและทำผนังไว้นะคะ โครงสร้างของประตูไว้เรียบร้อยไว้หมดแล้ว ก็มีขนาดนะคะของห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ ก็เหมือนกับเป็นออฟฟิศเลย เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปดูตัวบ้านนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ก็ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จนะคะ สามารถปรับปรุงติดประตูติดหน้าต่างได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบ้านกัน อันนี้ก็เป็นบริเวณของรอบแปลงที่ดินเลยนะคะ ก็เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งานกับ 9 ตารางวาค่ะ ติดหน้าถนนนะคะ 310 เมตรเลย ก็ถมเกือบเต็มพื้นที่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสระแต่ว่าจะเป็นของโฉนดของอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ติดกับเรา ซึ่งเราก็จะมองเห็นน้ำอยู่ด้านข้างเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นชานพัก ก็จะมีพื้นที่ที่ ของตัวกระเบื้องอะค่ะจะทรุดลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถปรับแก้ได้ ส่วนผนังก็มีการแตกร้าวบ้างนะคะ ส่วนหน้าต่างยังไม่ได้มีการใส่เราก็แค่เอาหน้าต่างมาใส่ แต่กระจกนะคะเป็นของลายเล็กๆ อันนี้มีกระจกติดอยู่ ส่วนพื้นกระเบื้องนะคะ จะออกเป็นโทนสีน้ำตาล บ้านนะคะยังไม่มี ได้พักอาศัยนะคะ ก็จะมีน้องนกพิราบนะคะ เข้ามาอาศัยอยู่ อันนี้คือเป็นพื้นที่บริเวณในตัวบ้านเลยนะคะ ห้องแรกที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือห้องรับแขกนะคะ ซึ่งสามารถที่จะนั่งเล่นวางทีวีนะคะ จุดพักนั่งเล่นได้ และตรงนี้นะคะสามารถที่จะทำเป็นห้องครัวได้ค่ะ แล้วก็มีห้องนอน1ห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันก่อน ซึ่งเขาปูกระเบื้องไว้หมดแล้วค่ะ ผนังก็เป็นผนังปูนเห็นไหมคะ มีการวางระบบไว้หมดแล้วนะคะ ส่วนห้องครัวจะเป็นเหมือนกับห้องครัวท้ายบ้านเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ติดกระจกก็ได้ละ เพราะว่ามีกรอบมีอะไรแล้วบางส่วนเนี่ยค่ะ แนวคันที่ก็จะอยู่ด้านล่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ ตรงนู้นนะคะ ที่มองออกไปทางทิศใต้นะคะ ก็จะมีสระลูกใหญ่ๆอยู่ด้วย พื้นที่ของเราก็จะสูงกว่าระดับข้างเคียงนะคะ อยู่เกือบๆ3เมตรด้วยกันนะคะ มันก็จะมีแนวคันรั้วอยู่นะคะ แนวตามนี้เลย แล้วต้องบอกว่าวิวสวยมากนะคะ วิวดีเลย อันนี้จะเป็นอีกห้องนึงก็คือห้องนอนค่ะ ค่อนข้างที่จะทำหน้าต่างเอาไว้เยอะเลยนะคะ แล้วห้องก็ค่อนข้างกว้างด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนะคะ ด้านข้าง เนี่ยค่ะ ด้านนี้นะคะจะกว้างอยู่ที่ 35 เมตรนะคะ ติดถนนค่ะ เส้นเมืองเก่าสุโขทัยนะคะ เมืองเก่าศรีสัชนาลัย หมายเลข 1113 นะคะ ก็สำหรับท่านที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อฝ่ายขายได้นะคะ แจ้งหรือใจก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 0625416224 นะคะ กับเบอร์หนึ่ง 0623941698 หรือจะเข้าไปที่เพจก็ได้นะคะ ที่ดินพิษณุโลก by G2 ก็ทักเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวทางเราให้ข้อมูลนะคะสำหรับท่านที่สนใจพร้อมจบเอกสารโฉนดนส4คุดแดง ขายเพียงแค่ 1,200,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ